ครับตอนนี้ก็นั่งชมนกฝึก ขันอยู่นะครับ เดี๋ยวออกป่าไปไม่ขันนะครับ ฝึกแขวนพุ่มไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้ ชุดอ่างนะครับ มีหลายคนโทรมาสอบถามนะครับว่าแบ่งหรือเปล่านะครับ ชุดนี้สามตัวผม ขอเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่แบ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียกร้องราคาอะไรนะครับ เพราะนกชุดนี้ผม ต่อมาได้กับมือเองนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังฝึกครับ แขวนพุ่มบ้างใส่พเนียดบ้างครับ นี่ตัวนะครับ นี่หน้าขมำครับ นี่หนุนอ่างนะครับ นี่ตัวนะครับอันนี้อ่างซอยตันนะครับป่าสูงร้านสักนะครับ ไอนี่วาเลนไทน์ครับ นี่ก็หนุนอ่างสับอ่างเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ้านก็จะเรียกธรรมดานะครับ นก ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอย่างนั้น แต่พอออกป่าแล้วเจอนกจริงๆเขาจะสู้เต็มที่ครับเขาก็จะปล่อยคารมเขาออกมาเอง ใส่พเนียดขันอยู่นะครับอยู่ในบ้านนะครับ เมื่อวานเอาออกไปไม่ขันเลย ผมต้องดองไว้แบบนี้ อีกพักใหญ่ๆ แขวนตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายบ้างนะครับ จะเก็บอีกทีก็ประมาณหกโมงครึ่งเลยครับ